เนื่องจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยแล้วตอนนี้โคตรแสบคอเลยทุกคนแบบแต่เพิ่งแสบคอแบบอาจจะพูดไม่ค่อยเยอะนะเพราะเออมันมันแสบคอมากเกินไปอะนะ โอ้ไม่นะนี่ผมไปสู้กับบูตอนไหนวะเนี่ย เอ้ย ว่าเสื้อสวยดีนะเราเนี่ย เฮ้ย แต่ตาเออเริ่มมันแปลกๆนะครับ โอ้นี่กูโดนจับตอนไหนเนี่ยแล้วกูต้องกลัวมันด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหมันแยกร่างนารูโตะเลยแบบโอ้โหโคตรโหดโคตรตึง แล้วตอนนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนอกจากคำว่าแสบคอ เฮ้ยว่าสวยดีนะเราเนี่ย เอ้ยแต่ทำไมด่ามันแปลกๆนะเนี่ย Murder Murder King Super เอาแค่นี้แหละเพราะว่าเจ็บคอจัดเลย นี่มัน จี ซี จี ซี บี สองร้อยโอ้โห โอ้โห คุณ เค โอ แซนเขาว่าสวยมากเกินไป โอ้โห my god เขาทำเป็นโป่งให้แต่ก็เอามาลง fan art หน่อยเถอะ เออ อยากลงอะ แต่ทำไมมันดูเออยังวะ คุณฟังนะนี่คือรูปภาพปก spoil ของ บี เอ็น เค ที่ถ้ามองถ้ามองไม่ดีก็จะเท่ากับ B บี บี เค ทุกคนต้องมองดีๆด้วยล่ะ ไม่งั้นคนสร้างเอ่อ บี เอ็น เค จะมาตบคุณอย่างนี้เนี่ย แล้วทำไมมันมีดาบแล้วก็หอกมัน ทุกคนเชื่อผมนะ นี่คือ บี เอ็น เค ที่เขาจะก๊อปกันเนี่ยแถมเนื้อเรื่องของอ่าพล็อตเรื่องนั่นแหละ เป็นมิติเวลา spoil แค่นี้นี่แหละ นี่กูมาพูดหาพ่อสวัสดีด้วยนะ นี่ก็เป็นคลิป fan art สั้นๆที่จะได้รู้ว่าผมยังไม่หายไปนะ แล้วก็ แสบคอมากอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่อะนะ โอเคก็ไปแล้วนะ